เคยสงสัยกันไหมว่าเกียร์ออโต้ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องจอดรถขวางหน้าคนอื่นโดยเฉพาะจอดภายในห้างสรรพสินค้าเนี่ยเรามีวิธีการทำอย่างไรในการจอดรถขวางคนอื่นและให้สามารถเข็นรถได้นั่นเองครับวันนี้เรามีคำตอบก่อนอื่นเลยนะครับดับเครื่องยนต์นะครับในกรณีที่รถลูกค้าเป็นแบบ พุชสตาร์ทนะครับจะมีปุ่มนิรภัยสำหรับนำดอกกุญแจออกมานะครับผมและเมื่อเรานำลูกกุญแจออกมาแล้วให้เสียบเข้าไปที่รู ช่องว่างข้างๆเกียร์ออโต้ครับดันเข้าไปให้สุดนะครับใช้มือซ้ายดันให้สุดมือขวาจับที่คันเกียร์แล้วเลื่อนลงมาในตำแหน่ง N นะครับโดยเลื่อนลงมา2แก๊กนะครับผม1 2นะครับแล้วก็ชักกุญแจออก เพียงเท่านี้นะครับรถของท่านก็สามารถจอดขวางคนอื่นได้และสามารถล็อกรถได้โดยที่สามารถยังเข็นได้ด้วยนะครับผม